สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้แล้วแต่หน้าไพ่เลยเนาะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่ของใครที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าจะตรงกับของคุณไหม ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ พลังงานของคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะ พลังงานไพ่วันนี้นะคะ มันเห็นใครคนหนึ่งซึ่งรักกันมากๆ เห็นคุณค่าในตัวกันและกัน มี passion มีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันมาก เห็นเลยค่ะว่ามันเสน่หา มันเป็นความต้องการ เป็นความปรารถนาในตัวกันและกันมากๆ มีไฟอ่ะ เห็นแล้วไฟลุกอ่ะ มันเป็นความรักที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ แต่มันก็เหมือนกับต้องใช้ความพยายามกับความรักครั้งนี้ มากๆเหมือนกัน ไม่อยากจะเสียไปอะค่ะ แต่ความรักก็พัฒนาไปไม่ได้ คนคนหนึ่งรู้สึกว่า มันมองอนาคตไปข้างหน้า มันรู้สึกว่ามันไม่ไปไหนมาไหน มันหาความชัดเจนไม่ได้ เพราะคนคนหนึ่งมีคนของเขาอยู่แล้ว ถึงจะรักแค่ไหน ถึงจะมั่นคงแค่ไหน ถึงจะปรารถนาในตัวกันและกันมากแค่ไหน มันก็ต้องจบ สุดท้ายแล้วมันหาอนาคตด้วยกันไปข้างหน้าไม่ได้ หาความชัดเจนไม่ได้ แอบคบ แอบคุย นะคะ เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะเสน่หากันยังไงก็ตาม ตอนนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ สถานการณ์ทุกอย่างตอนนี้เปลี่ยนไปเนาะ ไม่เหมือนเดิม หรือไม่คนคนนั้นก็คือประมาณว่าพลังงานนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะรักเขามากๆ ให้ความรัก ความใส่ใจ ความห่วงใย support แม้กระทั่งเรื่องเงิน ยอมทุกอย่าง ยอมเป็นตัวเลือกของเขา ขอให้เขาอยู่ในชีวิต แต่วันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณขอจบดีกว่า เพราะถึงแม้ว่าคุณจะทำดีมากแค่ไหน คนคนนี้ก็ไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันชัดเจน และไม่คิดที่จะตั้งใจพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณเหมือนที่คุณให้เขา คุณเลือกที่จะจบแล้วเลือกที่จะมารักตัวเอง อย่างนี้ก็เป็นไปได้บางพลังงานนะคะ มีสองแบบเนาะ แล้วคุณเลือกที่จะหันมารักตัวเอง เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่แบบนี้คุณไม่โอเค คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่าความรักดีๆนี้ คุณต้อง คู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่า ความรักของคุณด้วย ไม่ใช่มองความรักของคุณแบบทิ้งๆขว้างๆ หาความชัดเจนไม่มีและไม่คิดที่จะพัฒนาตัวคุณเหมือน support ดูแลเรื่องเงินเขาด้วยซ้ำไป นะคะ ดูนะว่าพลังงานของคุณอยู่ประมาณไหนเนาะ ดูซิว่าพลังงานคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้จะเป็นยังไงอีกนะคะ พลังงานคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้จะเป็นยังไงอีกเนาะ เป็นอะไรที่ รายล้อมไปด้วยอุปสรรคและปัญหาความร้อนใจค่ะ ไม่มีความสุขอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามนิ่ง พยายามใจเย็น พยายามที่จะอะไรยังไงแล้วก็ตาม มันเหมือนเป็นไฟลุมเล้าคุณอะ เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหารอบด้าน ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามกับความรักครั้งนี้มากแค่ไหน ตอนนี้คุณขออยู่ออกไปจากจุดนี้ คุณรู้สึกว่าจุดนี้มันดู ร้อนรุ่ม มันดูวุ่นวายใจ มันดูเป็นปัญหา คุณขอออกไปอยู่ในจุดที่คุณสบายใจ ไม่ขออยู่จุดนี้แล้ว ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการทุกอย่าง นะคะ คุณขออยู่นิ่งๆ ไปหาความมั่นคง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเอง ขอจบทุกอย่าง คุณขอจบกับปัญหาทุกอย่างค่ะ เคลียร์กับปัญหาทุกอย่าง ขออยู่กับตัวเอง นิ่งๆอยู่กับตัวเอง ขอสบายใจและ ไปมี ความมั่นคงกับชีวิตของตัวเองดีกว่า มันเป็นจุดหนึ่งที่คุณได้รู้อะค่ะว่าตัวคุณเอง ต้องจบเรื่องนี้ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง นะคะ สร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง คุณเลือกที่จะหันหลัง พลังงานหน้าไพ่ถึงแม้ว่าตอนนั้น คุณจะคลั่งรักเขายังไงก็ตาม คุณจะรู้สึกว่าคุณยอมเขาทุกอย่างก่อนหน้านั้น พยายามทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้ แต่ สิ่งที่ตอบกลับมาก็คือความนิ่ง ความไม่ชัดเจน ไม่คิดที่จะทำอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้คุณขอตัดสินใจจบทุกอย่าง อย่างเป็นทางการเลยค่ะ ตอกตะปูมิดเลย ไม่ให้ได้เกิดเลยทีเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมามาก กับความรักครั้งนี้ คุณขอออกไปจากจุดนี้ค่ะ move on ค่ะ หาแสงสว่างให้กับตัวคุณเอง เพราะคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณพยายามมามากแล้ว คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันเป็นความพยายามที่ คุณทำดีที่สุดแล้ว คุณขอเห็นคุณค่าในตัวเอง และเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ อยู่กับในโลกของคุณ อยู่ในมุมของคุณ พลังงานแบบ เนี่ยค่ะ คุณเอาชนะใจของคุณได้ คุณน่าจะอยู่ในจุดนั้นมานานแล้วค่ะ วันนี้คุณเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้า คุณมีชัยชนะกับความรู้สึกของคุณค่ะ คุณเอาชนะใจตัวคุณเอง เลือกที่จะออกมาจากจุดนั้นทั้งๆที่ตอนก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะ เต็มที่กับเขามากอะ แต่วันนี้คุณไม่ไหวจริงๆ คุณไม่ทำอะไรต่อไปแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดทรมานกับเรื่องนี้ คุณรอคอยสิ่งดีๆ แต่ก็ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าแบบ คุณคาดหวังอะไรที่มันดีๆกับจากเขามันไม่มีอะไรสักอย่าง เขาไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณขอ หยุดจากจุดนั้นเพื่อมองอนาคตไปข้างหน้ากับตัวเองนะคะ พลังงานของคุณ คุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือก แต่วันนี้สิ่งที่คุณเคยคาดหวังไว้ เป็นความสุข เป็นความสำเร็จ คุณหลุดออกมาจากจุดนั้นได้ก็คือเห็นเลยว่าไพ่ที่ดีที่สุดออกมาค่ะ ความสุขในชีวิตของคุณ อนาคตของคุณ มันเป็นแสงสว่าง เป็นความสดใส จริงๆแล้วไพ่ที่ดีออกมาที่สุดแล้วก็ น่าจะโอเคแล้วนะคะ เห็นเลยว่าชีวิตการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ มีแต่สิ่งดีๆ อะไรที่คุณเครียดที่ผ่านมาเคยเป็นปัญหา ต่อไปนี้มีแต่คนเข้าหาคุณ มีแต่คนเข้ามารักคุณ ความโดดเด่น ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสดใสในตัวของคุณ มองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ ต่อไปนี้คือตัวของคุณมีแต่คนจะเข้าหาค่ะ คุณมีเสน่ห์มากๆ ตัวของคุณนะ เนี่ย คุณมุ่งมั่นในเรื่องการงานค่ะ คุณสำเร็จมากในเรื่องการงานตัวคุณเองเหมือนจะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาในชีวิตของคุณที่ผ่านมา มันจบไปแล้วนะคะ เรื่องอะไรต่างๆ จากการที่คุณอยู่คนเดียว คุณเปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่าง ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของคุณ คุณโดนหักหลัง คุณเครียด คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ มีแต่ความเครียด มีแต่ความเสียใจ จนวันหนึ่งคุณได้สติในวันที่คุณอยู่คนเดียว คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ความผิดหวัง ความเสียใจ เต็มไปด้วย มันหาความหวังอะไรดีๆมันไม่มีเลยอะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณขอไปหาความมั่นคงในเรื่องการเงินกับชีวิตของคุณดีกว่านะคะคุณได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะเป็นพลังงานไพ่ที่ คุณโฟกัสในเรื่อง การเงินเท่านั้นค่ะการงานสำเร็จมากๆแต่ความรัก ก็ คุณถือว่า ไม่เป็นไร ก็ขอหา เจอคนที่มันใช่จริงๆดีกว่าเหมือนตัวคุณก็เหมือนเปิดใจอยู่นะในเรื่องความรักเหมือนพร้อมที่จะเปิดใจในวันที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันมั่นคงและก็สำเร็จเพราะที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่กับคนรักมากแต่สิ่งที่ตอบโจทย์กลับมาคือความผิดหวังความเสียใจเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณขอโฟกัสเรื่องเงินและเหมือนพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณด้วยค่ะไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม นะช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับผู้อ่านไพ่ด้วยนะคะกับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ